สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ในสวนสาธารณะนะครับ แต่ว่าไม่ได้พามาเที่ยวนะครับ นี่คือสวนสาธารณะของโครงการศรีทอง คันทรีเฮ้าส์ขุนทะเลนั่นเอง วันนี้ผมพามาดูบ้านเดี่ยวครับ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง แล้วก็ราคาดีมากๆเลย โครงการศรีทอง คันทรีเฮ้าส์ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นทำเลที่ดีครับ เพราะว่าอยู่ในซอยของขุนทะเลที่เป็นเส้นของราชภัฏนั่นเองนะครับ เข้ามาทางโรงเรียนนิคมสร้างตนเองขุนทะเลประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร ก็จะเจอโครงการแบบนี้นะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่มีเนื้อที่เยอะถึง ห้าสิบจุดแปด ตารางวาด้วยกัน พูดขนาดนี้ไปดูกันดีกว่าครับ ยินดีต้อนรับครับ และนี่คือบ้านเดี่ยวของโครงการบ้านศรีทอง คันทรีเฮ้าส์ครับทุกคนครับ เวลาเราเข้ามาเนี่ยก็คือมันก็จะมีเป็นแปลนมันก็จะเป็นที่จอดรถหนึ่งคันประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงพื้นที่สนามหญ้าข้างๆเนี่ยเราสามารถแบบปูแล้วก็จอดรถได้อีกนะครับ แต่ว่าเนี่ยเดิมเจ้าของบ้านก็จะทำเป็นเหมือนกับเป็นหญ้าแล้วก็เอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับและด้านหน้าบ้านเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยตรงนี้อีกนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยวเพราะฉะนั้นก็จะเดินได้รอบบ้านพื้นที่โดยรอบเนี่ยกว้างขวางทีเดียวครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า บ้านหลังนี้ครับประกอบด้วย สาม ห้องนอนกับอีก สอง ห้องน้ำซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็มีอีก สาม ห้องนอนกับอีก สอง ห้องน้ำครับ ถัดมาจากส่วนห้องนอนก็จะเป็นส่วนของครัวนะครับ ก็จะเป็นห้องตรงนี้หนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องอเนกประสงค์เอาไว้จัดครัวไว้วางโต๊ะกินข้าวได้ ต่อไปทางส่วนท้ายบ้านนะครับ ก็จะเป็นส่วนต่อเติมซึ่งเป็นซิงค์นะครับ แล้วก็ทำหลังคาอะไรเรียบร้อย มีส่วนซักล้างพื้นที่ตรงนี้กว้างขวางมากๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบ้านหลังนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ เนื้อที่ ห้าสิบจุดแปด ตารางวาด้วยกัน และราคาเจ้าของครับ ขายในราคาแค่เพียง หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ใครสนใจอย่ารอช้ารีบติดต่อทีมงาน อี อาร์ เอ แล้วนัดชมบ้านกันได้เลยนะครับ